สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม มีโอกาสได้มาพักที่โรงแรมทองธารินทร์นะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับนี่วันนี้ก็ได้มาพักห้องในชั้น 11 นะครับคุณผู้ชมก่อนอื่นนะครับผมพาคุณผู้ชมมาชมวิวเนี่ยครับวิวชั้น 11 นะครับเนี่ยครับ วิวชั้น 11 ของโรงแรมทองธารินทร์ครับจังหวัดสุรินทร์ นี่คือตัวเมืองสุรินทร์นะครับคุณผู้ชม นี่ มองไปเห็นสถานที่ต่างๆผมเพิ่งรู้ว่า ตรง เนี่ยครับตรงหลังเซเว่นตรงเนี้ยครับ เป็นน้ำนะครับ เป็นหนองน้ำแล้วเป็นบ่อน้ำนะครับ นี่ครับ อากาศดีนะครับข้างบน ห้องก็รีโนเวทได้ สวยงามนะครับ อย่างห้องน้ำก็พามาดูห้องน้ำ ใหม่กริบนะครับ เตียงนะครับ เตียงนอนแอร์เย็นฉ่ำเลยครับคุณผู้ชม มิตซูบิชิมิสเตอร์สลิมเนี่ยครับเขาจะพับผ้าขนหนูนะครับเป็นรูปช้างนะครับ เตียงก็ตึงนะครับสวยนะครับ เย็นนี้ก็นอนที่นี่กันนะครับ มีเก้าอี้นั่งเล่นด้วยนะครับเก้าอี้ พักที่ห้องไหนห้อง 1101นะครับเนี่ย มีบัตรอาหารเช้าด้วยนะครับ1ท่าน นะครับผม โอ้โหโคมไฟสวยๆครับคุณผู้ชม นี่ฟืบ นี่วิวสวยๆเลยนะครับถ้าได้ชั้น 11 12เนี่ยตั้งแต่ชั้น 10 ขึ้นไปก็สวย เนี่ยครับ มีทีวีด้วยสมาร์ททีวี ผ้าม่านก็สีสวยมากเลยครับห้องนี้ เนี่ยอีกมุมหนึ่งที่มอง สามารถจะมองไปดูวิวเมืองสุรินทร์ได้นะครับ เนี่ยถนนเส้นนี้เนี่ย น่าจะเข้าไปตรงบขส.นะครับเนี่ย นี่แหละครับคือห้องพักนะครับที่โรงแรมทองธารินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้รีโนเวทใหม่นะครับ น่านอนมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะลงไปทานอาหารแล้วนะครับ 6 โมงเย็นนะครับมีนัดกับ คณะที่มาอบรมนะครับการใช้ภาษาอังกฤษนะครับเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับคุณผู้ชม นี่มีกระจกด้วย วิวสวยๆงามๆครับนี่เลย สวย พื้นดีมากๆเลย เลื่อม นะครับสะอาดกริบเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้ามีโอกาสมาที่จังหวัดสุรินทร์ก็อย่าลืมแวะมา พักผ่อนนะครับที่นี่มารีแลกซ์ ผ่อนคลายกันที่ทองธารินทร์นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ของีบก่อน ของีบกันก่อนนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวลงไปกินข้าวแอร์เย็นมากครับมิตซูบิชิมิสเตอร์สลิม เย็นมาก electric นี่มุมนี้ผมชอบมากเลยครับคุณผู้ชม โอ้ ฟู ว้าวงามอีดีครับ